ตอนนี้เรากำลังทดสอบเตาใช้น้ำมันพืชเก่าน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ก็ แสงไฟโอเคเลยครับใช้ได้อยู่ ตอนนี้ทำหัวไฟ ไส้ไฟได้ก็ค่อนข้างลงตัวนะผมว่านะ ส่วนพัดลมที่ใช้ก็เป็น มอเตอร์ brushless นะครับเป็นพัดลมขนาดเล็กจิ๋วแต่แรงครับ ใช้แบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์นะครับ ก็จะมี speed นะครับมีตัวควบคุมแรงลม เบาได้นะครับ เบาได้เร่งได้ นี่ครับ ถ้าเราเบาไฟมันก็จะลดลงนะครับ ถ้าเราเบาไฟมันก็จะลดลง ถ้าเราเร่งไฟมันก็จะแรงขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตั้งหม้อดูนะครับว่า ไฟขนาดนี้มันจะเดือดไหมนะครับ ก็ใส่น้ำไปไม่เยอะนะครับประมาณ1 ใน 3ก็ไฟค่อนข้างแรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเดือดไหมนะครับ ไฟก็ค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ อย่างนี้หม้อไม่ดำนะครับไอ้ที่มันดำนี่มันดำของเก่านะครับ มันเป็นหม้อเก่าแก่แล้ว ยังไม่ได้ล้าง นะครับ ไฟสวยอยู่ครับ ใช้ได้เลยทีเดียว ก็หัวไฟเป็นการ ดัดแปลงใช้แบบคล้ายๆหัวเสาเข็มนะครับ เจาะ ทั้งหมดก็8 รูนะครับด้านบน เปลวไฟขึ้นดีครับ สีสันสวยงาม ตอนนี้หม้อก็เริ่มมีควันขึ้นแล้วครับ หลังจากประมาณนาทีกว่าๆครับอันนี้หม้อ เดือดแล้วนะครับน้ำเดือดแล้วครับก็โอเคใช้ได้ครับ ก็ตอนนี้กำลังทำยังไม่เสร็จนะครับยังไม่มี ที่ใส่น้ำมันก็ แค่ทดลองดูก่อนครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เราสามารถต่อกับแบตเตอรี่ได้ครับแบตเตอรี่เล็กๆมอเตอร์ไซค์หรือว่าแบตลิโพก็ได้นะครับใช้ได้หลายชั่วโมงอยู่อันนี้ใช้มาหลายวันแล้วแบตเตอรี่ โอเคครับ